แซ่บไปแล้วอ่ะแม่ใบเตย เผยหุ่นปั๊วะๆ น้ำหนักเบาหวิว เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับนักร้องสาวใบเตย สุธีวรรณ กุญชร หรือที่รู้จักกันในชื่อใบเตยอาร์สยาม กับสามีดีเจแมนพัฒนพล ซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคน เป็นลูกสาวน้องเวทมนต์ เด็กหญิง ดังต้องมนตรา หรือเพิ่งลืมตาดูโลกในวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ใบเตยก็ได้ลุกขึ้นมานุ่งบิกินี่เผยหุ่นหลังคลอดให้เราชมไปบ้างแล้ว ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพมุมเบอร์แรกดุกดิกน่ารักน่ารักขณะนุ่งบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นปังกว่าเดิม ทั้งแขน ขา และหน้าท้องเอวคอด พร้อมทั้งเผยอีกว่าน้ำหนักเหลือ สี่สิบสี่ แล้วจ้า เห็นแบบนี้อดยกตำแหน่งคุณแม่หุ่นปังให้ไปเลย เอาเป็นว่าจะเป๊ะขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า